ขออนุญาต record นะครับ Let's go เอ๊ะฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยมานานแล้ว อย่าตายกันซะก่อนนะครับ เราจะจับเป็นหรือจับตายรอบนี้ จับเป็นดีกว่าของเยอะดีกว่า จับเป็นตลอดแหละ อ่ามาคนละครับ คนญี่ปุ่นแน่แล้วมั้งเนี่ย มาละ เจอละ เอ้ยไม่ใช่ งั้นภารกิจนี้จับเป็นนะครับ ขออนุญาตจับเป็น อ้าวเฮ้ยเริ่มกันอยู่แล้วเหรอ ฉันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว ทำไมใครหายไปแล้วนะ ยังไม่ทันไรเลย ใครวะเนี่ย โอ้เฮ้ย ไม่ทันไรปิวแล้วล่ะ What? Let me solo อืมเอ้ยเย่อืมอืมอืมเอาสวยสตันแล้วดิมึง เอามันเลย มันสตันแล้ว จัดหน่อยอ๋อถอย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 เด้อสูอืมอืมตัวไอ้โดนแล้ว เอาแล้วเว้ยโอ้สวยเคาน์เตอร์ได้แก้วครับ ขอสักทีอ่ะโอ้ยไม่ได้เอาว่ะอืมสะดุ้งดิอืมอืม เอาแล้วดาบเต็มแล้ว ดาบเต็มแล้วขอขอไปมุดใต้ท้องหน่อย ขอไปมุดใต้ท้องหน่อย เอาอะไรวะ ขอคุกวงในหน่อย โอ้ย ขอเอาแม่ดาบหายแล้ววะ อืม เอาเฮ้ยเชี่ยเออโดนแล้วโดนแล้ว <laughs> โดนแล้วกูอ้า โอ้ยเกือบตาย เฮ้ยระวัง <laughs> ถอยก่อน Jorenna นายต้องถอยแล้ววะ มันมาแล้ว ว่าแล้ว <laughs> ไอ้เชี่ย ไปแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอามา <laughs> กูว่าแล้วเห็นท่าตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเออ เออ เดี๋ยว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 กูเปลี่ยนขวานก่อน เล่มนี้มันเอาสตันไง เดี๋ยวเอาเล่มที่มันติดคีย์มาใส่แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บ ใช้นี่ไปก่อน เอา บ้าจริง เออให้ อืม อุ้ย โอ้ยอะไรวะโดนอะไรวะใครระเบิดวะ มึนเหรอมันมึนว่ะ อืม อ้าวสวยล้มแล้วมึง โดนทูชาร์จแม่งยังโหดว่ะ แก้วครับสวยครับ ไอ้โจเล่นแน่นายไม่ควรไปอยู่ตรงนั้น เดี๋ยว โอ้ยเกือบไปมึง เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของชายชาตรีอย่างพวกข้าเถอะ เอาล่วงว่ะล่วง อืม เอาหางขาดเชยสวยสวยสวย มันมาแล้วเด้อมันมาแล้วเด้อ ฉันขอหัวจิ้มหัวมันหน่อย ขอจิ้มหัวเอาไม่ไม่ทันละพลังหมดละ ออฟเซ็ต อืม ถอยเด้อถอยเด้อถอยเด้อ อืม สวยครับสวยโดนอีกแล้วอืม move move โอ้ย อืม ระวังระวัง เอ้ย เอาอีกแล้วกูว่าโจเลนแน่มึงโดนด้วย <laughs> มึงระวังด้วยเออโอ้ยสวยสวย เอาแล้ววะมา ขอ หน้าหงายสักลูก อืม ชึบ เฮ้ยหลับหลับหลับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนขวานกัน เดี๋ยวขวานเล่มนี้ดีกว่า มา เจอเล่มนี้หน่อยเพื่อนเลย เอาอะไรวะพอกูเปลี่ยนปุ๊บแม่งบินหนีเลยฮะ Go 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 let's go good job bro let them fight ไหม เอาจับเป็นเหรอเอาเลยเหรอ สวยสวยสวย
That's another quest complete.
เย่
Ooh, this thing's a trove of new data.
โอ้ยร้อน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  อืม บันทึกอย่างสวยครับ